อันนั้นน่ะ มอม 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 ม จ๋า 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 จับปูดำ ขยำปูนา อาบับ โอ้โห อร่อย อร่อย ไม่อร่อย ไม่อร่อย เอาละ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  ละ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  อำ ปิ๊ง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  โอ้โห อ้าม มัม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  โอ้ ขอกินมั่ง ขอกินมั่ง อ้าม ขอกินมั่ง อ้าม ขอกินมั่ง ขอกินมั่ง อ้าม ขอกินมั่ง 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 อ้าม เก่ง ปรบมือ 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 ขอบคุณครับ ยิ้มหวาน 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 เฮ้ย ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ไม่เอา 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 ยิ้ม อับ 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 หมับ ยิ้มหวาน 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 ไม่เอา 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 ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน